同学们好 กลับมาพบกับเราซื้อรุ่งกันอีกครั้งหนึ่งนะคะเด็กๆทุกคน วันนี้นะคะเราจะมาเริ่มเข้าสู่บทเรียนของเรากันแล้วนะคะ ซึ่งหน้าตาหนังสือภาษาจีนที่เด็กต้องเรียนก็คือ หน้าตาแบบนี้เล่มสีแดงนะคะ ชื่อหนังสือก็คือ一起学儿童汉语二一起学儿童汉语二นั่นเองนะคะ มาเรียนภาษาจีนกันเถอะนะชื่อหนังสือของเขานะคะ ต่อไป请大家把书打开第四页ให้เด็กๆเปิดหนังสือไปหน้าที่ 4 พร้อมกัน ซึ่งเด็กๆจะเห็นเหมือนเราซื้อเลย你们找到了吗หาเจอหรือยังคะหน้าที่ 4如果你们找到了你们就看这样的เด็กๆก็จะได้เจอกับหน้าตาหนังสือแบบนี้หน้านี้นะคะ ซึ่งบทที่ 1第一课ของเราก็คือ一二三แน่นอนเลยนะคะ一二三ก็ต้องเป็นตัวเลขใช่ไหมคะ เราจะมาเรียนตัวเลขภาษาจีนกันนะคะ วันนี้เริ่มที่1ถึง5หน้านี้จะ1ถึง5ก่อนนะคะ 一เด็กๆพูดตามเราซื้อนะคะ 一一คือ 1 ค่ะ ต่อไป二二คือ 2 ค่ะ 三三คือ 3 ค่ะ 四四คือ 4 ค่ะ 五五คือ 5 ค่ะคราวนี้เด็กๆลองพูดตามเราซื้อนะคะ一二三四五เก่งมากค่ะเด็กๆ คราวนี้เรามาพูดพร้อมกันเร็วๆนะคะ一二三四五ให้เด็กๆชูนิ้วขึ้นมาเวลานับด้วยนะคะ一二三四五คราวนี้นะคะเด็กๆ เราจะมาสังเกตตัวอักษรตัวจีนกัน ตัวอักษรจีนก็คือตัวสีชมพูนี่แหละค่ะ ซึ่ง 一 มีกี่ขีดคะ มี 1 ขีดนะคะ 二มีกี่ขีดคะ มี 2 ขีด 三ก็มี 3 ขีด ส่วนซื่อให้เด็กๆจินตนาการเป็นรูปหน้าต่างแล้วก็มีผ้าม่านด้านในนะคะซื่อหน้าต่างสี่เหลี่ยมแล้วก็มีผ้าม่านจะได้จำได้นะคะ ต่อไปอู่เลข 5 ให้เด็กลองจินตนาการดูซิว่า อู่เหมือนกับภาพอะไรดีคะ เด็กๆต้องจินตนาการเป็นรูปภาพจะได้จำตัวอักษรจีนง่ายขึ้นนะคะ อู่ถ้าใครยังนึกไม่ออกนะคะเราจะให้เด็กๆจินตนาการให้เป็นภาพเก้าอี้ค่ะ เด็กๆคะเก้าอี้ ลองจินตนาการให้เป็นรูปเก้าอี้นะคะ แค่นี้เด็กๆก็จะจำง่ายขึ้นค่ะ เราสึกย้อนกลับมาที่ซื่อ วาดหน้าต่าง แล้วก็มีผ้าม่าน นะคะ โอเค คราวนี้เรามานับ 一二三四五 พร้อมกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ 一二三四五 เก่งมากค่ะเด็กๆ ต่อไปเราไปที่ 6 นะคะ 6 7 8 9 ใช่ไหมคะ对不起 6เราพูดว่า เลี่ยว เลี่ยวทำสัญลักษณ์มือแบบนี้นะคะ ภาษาจีนเวลานับเลขเขาจะใช้มือหนึ่งข้างเท่านั้นนะคะ ในการนับเลข เลี่ยว ต่อไป7ค่ะ ชี ต่อไป8ค่ะ ปา ปา ต่อไป9ค่ะ จิ๋ว งอมือแบบนี้ ต่อไปชื่อ ทำเป็นเลข กำมือค่ะ เลข0เนี่ยแหละค่ะ ชื่อ แต่คือ10นะคะ ความหมายของเขาคือ10นะคะ ลองนับพร้อมกันอีกรอบนึงค่ะ เลี่ยว ชี ปา จิ๋ว 十 เลี่ยวให้เด็กๆจินตนาการนะคะ เป็นรูปคนกำลังยืนกางแขนกางขา ส่วนชีก็คือเลข7นะคะ เลข7หรือตะขอก็ได้ เด็กๆจะจินตนาการให้เป็นตะขอก็ได้นะคะ เลข7หัวทิ่ม ก็ได้แล้วแต่จินตนาการเด็กๆ ต่อไปปลา8ให้เด็กๆจินตนาการเป็นภูเขา ภูเขาไฟก็ได้ เป็นปล่อง สังเกตดูว่า มันจะไม่ติดกันนะคะ ภูเขาไฟยอดภูเขาอันนี้มันจะไม่ติดกันนะคะ ต่อไปจิ๋วให้เด็กๆจินตนาการเป็นสไลเดอร์ค่ะ เป็นสไลเดอร์ก็ได้ หรือเด็กๆจะจินตนาการเป็นอย่างอื่นก็ได้นะคะ ต่อไปชื่อเป็น คล้ายๆสัญลักษณ์เครื่องหมายบวกค่ะ แต่ว่าเส้นตรงจะยาวหน่อยนะคะ เส้นจะไม่เท่ากันคราวนี้เรามานับ1ถึง10เป็นภาษาจีนพร้อมกันนะคะ 一二三四五六七八九十 เด็กๆจำได้หรือยังคะ ถ้ายังจำไม่ได้นะคะ เราซื้อมีตัวช่วยให้เด็กๆจำได้นะคะ ก่อนอื่นเดี๋ยวเราจะมานับตัวเลขกันก่อน เด็กๆต้องนับตัวเลข ดินสอข้างในกล่องนี้นะคะ ว่ามีจำนวนเท่าไหร่ ก่อนอื่นเรานับที่สีฟ้านะคะ 一อีกี่ขีดคะ1ขีดใช่ไหมคะ อีคือ1ขีด ต่อไป二2ขีดตุยมาถูกไหมคะ แล้วก็ ให้มี ฟัด เรามาแล้ว ต่อไป 三三มีกี่ขีดคะ3ขีดใช่ไหมคะเด็กๆ3ขีดเนาะ为什么不动四มี ภาพหน้าต่างแล้วก็มีผ้าม่านต่อไปอู่ดินสอของเรามีอู่เพราะฉะนั้นเด็กๆลองนึกดูซิว่าอู่เป็นตัวเลขที่คล้ายกับรูปภาพอะไรคะ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก เป็นตะขอหรือเปล่าเป็นภูเขาหรือเปล่าคะ เป็นภาพเก้าอี้นะคะเด็กๆมันเป็นภาพเก้าอี้นั่นเอง ภาพเก้าอี้นี่เลยอู一二三四五เพราะฉะนั้นดินสอของเรามีทั้งหมดอู่ นะคะมีอยู่5ต่อไป คราวนี้เมื่อกี้เราซื้อบอกว่าถ้าใครยังจำไม่ได้เราจะมาร้องเพลงกัน เดี๋ยวเราซื้อจะเขียนพินอินให้เด็กๆก่อนเผื่อบางคน ยังจำไม่ได้ให้ดูพินอินไปก่อนด้านหลังมันจะเหมือนกันนะคะเราซื้อจะไม่เขียน一二三四五ต่อไป六七八九十แล้วก็คำว่า在哪里在哪里แปลว่า อยู่ที่ไหน มีคนตอบว่า在这里在这里แปลว่าอยู่ที่นี่นะคะ อยู่ที่นี่เด็กๆฟังเราซื้อร้องหนึ่งรอบนะคะหลังจากนั้นเด็กๆฝึกร้องที่บ้านเองได้เลยค่ะ ระหว่างทำแบบฝึกหัดเด็กๆก็ร้องเพลงก็ได้นะคะจะได้จำได้ง่ายขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มเลย一二三开始一二三四一二三四五六七五六七八九十在哪里八九十在哪里在这里在这里ร้องไปด้วยนะคะอีกหนึ่งรอบนะคะเด็กๆร้องพร้อมกันกับเราซื้อนะคะ一二三四一二三四五六七五六七八九十在哪里八九十在哪里在这里在这里好厉害เก่งมากๆเลยนะคะอย่าลืมไปฝึกร้องกันด้วยนะคะจะได้จำได้คราวนี้เด็กๆอย่าลืมทำแบบฝึกหัดนะคะแบบฝึกหัดของเราซื้อนะคะครั้งนี้มีหน้าตาเป็นแบบนี้ ให้เด็กๆเขียนตามรอยนี้นะคะ ตามรอยตามเส้นสีเทาอันนี้นะคะ ไปให้หมดเลยให้ครบเลย 4 ตัว หลังจากนั้นเด็กๆก็เขียนเองอีก 4 ตัวนะคะ คัดตัวบรรจงเอาให้สวยๆเลยนะคะ ใช้ดินสอของเด็กๆเขียนแล้วก็อย่าลืมเขียนชื่อ เขียนห้องแล้วก็เขียนเลขที่ด้วยนะคะ หลังจากนั้นให้เด็กๆถ่ายภาพระหว่างกำลังเขียน แล้วก็ภาพเวลาเขียนเสร็จแล้วถ่ายรูปคู่กับใบงาน แล้วก็ส่งให้เราซื้อด้วยนะคะ ครั้งนี้นะคะ เราซื้อขอลาไปก่อน เดี๋ยวเจอกันใหม่ชั่วโมงหน้านะคะ谢谢大家再见บ๊ายบาย。